สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเอก็จะมารีวิวเป็นไข่สะพ้ายเป็น Kinder Joy นะคะนี่จะมารีวิวเป็นไข่ Kinder Joy เป็นเวอร์ชั่นของ For Boy นะคะเพราะว่า ยังไม่ได้ซื้อของ For Girl มานะลองซื้อของ For Boy มาก่อนนะคะอันนี้มีขายที่เซเว่นนะคะลูกละ31 บาท นะถูกมากนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะคะตรงนี้เขียนว่าขนมรสโกโก้แล้วก็ บนครีมนมและโกโก้นะคะพร้อมของเล่นสุดเซอร์ไพรส์ด้วยนี่น่าตื่นเต้นมากงั้นพร้อมแล้วไปเริ่มแกะกันเลย ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเลยนะ นี่นะแกะตรงนี้เลย ฟึบนี่แกะเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นพร้อมแล้วมาเริ่มแกะของเล่นกันเลย ฟึบ แชน นี่ของเล่นผู้ชายเป็นรถนะน่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียว รถนะคะเป็นรถอันนี้ไม่รู้ประกอบยังไงเดี๋ยวดูคู่มือกันก่อนนะคะ อ๋อนี่จะเป็นอย่างนี้นี่น่ารักมาก เป็นแบบว่ารางรถไงแต่ประเด็นเขาไม่ได้แถมรางรถมาให้นี่นะคะก็จะเป็น QR code นะคะ เอาไปส่องกันได้นะ นี่ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอมาประกอบกันก่อนนะแป๊บหนึ่งขั้นตอนที่1ตอนที่2อ๋อ อย่างนี้ขั้นตอนที่2แล้วก็นี้ ทำยังไงเนี่ย โอเคนั้นเดี๋ยวขอไปประกอบแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ได้ตรงนี้แล้วนะคะเหลือขั้นตอนที่3ตรงนี้นะนี่ขั้นตอนที่3ก็นำสีเทา ใช่ไหม อ๋อยกอันนี้ขึ้นก่อน โอ้ย ใช่ไหม เอ้าแล้วเขาก็ไม่บอกเนาะ ขั้นตอนที่3อ๋อนี่ แล้วก็อันนี้ใส่ลงไปนี่ได้แล้วนี่สวยมากเลยเพื่อนๆดู เหมือนกันเด้เลยดูนะ นี่ นี่นะคะ โอเค ทีเด็ดของเรามาอยู่ที่แทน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 ช็อกโกแลตนี่ทีเด็ดอยู่ที่ช็อกโกแลตนะคะ โอเคเรามาแกะช็อกโกแลตกันเลย โอ้ยแกะยาก โอ้ย ช็อกโกแลตน่ากินมาก โอเค แล้วก็แกะช้อนออกมาเลยค่ะ นี่ดูช็อกโกแลต นี่อันนี้เป็นช็อกโกแลตแบบว่าไส้ครีมอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรทั้งลูก นี่เดี๋ยวจะมาลองชิมพร้อมกันเลย นี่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  อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ดูกด้วยนะ นี่นะคะจะเป็นช็อกโกแลตที่อยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเรามากินโกโก้พร้อมกันเลยค่ะ นี่ สุดยอด อันนี้ตักมาแบบยกแก๊งเลยนะ นี่ น่าทานไหมล่ะ ไม่ทานหรอก <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับการรีวิว Kinder Joy ไข่เซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะ ก็ได้จบลงเท่านี้แล้วนะคะ นี่ก็หน้าตาดูสวยมากๆเลยนะ ที่เด็ดก็คือช็อกโกแลตคือมันอร่อยสุดยอดเลยอ่ะ แล้วก็ได้รสอีกด้วย นี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บไว้นะ เก็บไว้ก็สะสมไว้แหละ คือมันน่ารักดีนะคะ ก็ตอนแรกก่อนหน้านี้นะคะ ได้ซื้อ For Girl มาแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิป ทีนี้ก็ไปซื้อ For Boy มาก็เลยมาอัดคลิป แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าซื้อ For Girl มาอัดคลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูของที่ได้จาก For Girl มาแป๊บนึงนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นของ For Girl นะคะ นี่คือ Kinder Joy For Girl นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบคู่มือของมันนะ นี่เป็นแหวนได้เป็นแหวนดอกไม้ น่ารักมากเลยค่ะเนี่ยแหวนดอกไม้นะคะ ส่วน For boy ก็จะได้เป็นรสค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลต อันนี้รู้สึกจะเสวนามากเลยยังกินไม่หมดเลย โอเคค่ะเพื่อนๆก็โอเคก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะซื้อมาให้ดูด้วยนะ For Girl อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปเลยนะคะใครอยากให้รีวิวอะไรเม้นได้เลยนะคะ ติชมได้ไม่ว่ากันแต่ไม่เอาคำหยาบนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย